สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ของ b e d l y Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยเลยครับวันนี้ครับมาเกี่ยวกับประเด็นของตลาดซื้อขายฟุตบอลเลยครับกับฤดูกาลหน้าหรือฤดูกาล 2025 วันนี้ประเด็นข่าวสารเลขครับขอมากันที่ทางฝั่งของสโมสรการท่าเรือ FC เลยครับล่าสุดเลยครับมีข่าวออกมาเลยครับว่าได้คว้าตัว 2 นักเตะต่างชาติเลยครับคนใหม่เข้ามาร่วมทีมเลยครับโดยเราไปเริ่มต้นกันที่คนแรกกันก่อนครับอย่างเช่นทางฝั่งของนักเตะที่มีชื่อว่ามาติอิสลินเลยครับประกันหลังชาวบราซิลจากสโมสร FC โซรินติราโพเลยครับทีมในลีกสูงสุดของโมลโดวาเข้ามาเสริมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งสำหรับแข้งคนนี้ครับในวัย 24 ปีครับส่วนสูง 186 เซนติเมตรเลยครับเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบ็กซ้ายและกองกลางตัวรับถือเป็นแข้งสารพัดประโยชน์เลยครับผ่านการค้าแข้งมาแล้วหลายสโมสรในบราซิลในบ้านเกิดเลยครับหรือประเทศออสเตรียและมอลโดวาส่วนผลงานในฤดูกาลนี้ครับลงเล่นรวมทุกรายการเลยครับกับสโมสรอย่างทางด้าน FC ซูริล 17 นัดเลยครับทำไป1แอสซิสต์โดยเจ้าตัวนั้นครับลงเล่นในรายการของฟุตบอลยูฟายูโรปาลีกรอบคัดเลือกมาแล้ว4นัดและยูฟาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับรอบคัดเลือกมาแล้วอีก1นัดด้วยกันเลยครับและทั้งนี้ครับจากข่าวที่หลายสื่อสำนักตีกันเลยครับแห่งรายนี้ครับอย่างทางฝั่งของมาเชียสรินเลยครับก็จะเป็นนักเตะคนที่ 3 แล้วเลยครับของการท่าเรือ FC ในตลาดรอบนี้ครับต่อจากเรบินซูลากากองหลังดีกรีทีมชาติอิรักในวัย 33 ปีและทางฝั่งของอาซูบีเลยครับกองหน้าดีกรีทีมชาติโอมานในวัย 28 ปีที่ผมจะบอกรายละเอียดในข่าวประเด็นต่อไปเลยครับส่วนคนที่ 2 ของการท่าเรือ FC นั้นครับอย่างที่บอกไปเลยครับอย่างแอสซัมอาซูบีเลยครับบูฮอกดีกรีทีมชาติโอมานเลยครับจากสโมสรอัลกุวะอัลยาวิยะเลยครับทีมในลีกสูงสุดของอิรักเข้ามาเสริมแกร่งในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยแข้งวัย 28 ปีนั้นครับส่วนสูง 180 เซนติเมตรเลยครับสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งศูนย์หน้าและปีกครับติดทีมชาติโอมานชุดใหญ่มาตั้งแต่ปี 2019 ลงเล่นไปทั้งหมด 51 นัดยิงไป 13 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์โดยเจ้าตัวนั้นครับเคยลงสนามดวลกับทีมชาติไทยมาแล้วครับในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบแบ่งกลุ่มที่เสมอกันไป 0-0 ครับเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2024 ที่ประเทศกาตาร์โดยได้จับคู่กับนักเตะที่มีชื่อว่ามุเซนอัลกาซานีเลยครับผู้หอกจากแบงคอกยูไนเต็ดในเกมนัดนั้นด้วยเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของแอสซัมอาซูบีนั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งในลีกของโอมานมาถึง 4 สโมสรลีกของซาอุดิอาระเบียและลีกของทางด้านอิรักล่าสุดนี้เองเลยครับส่วนในขนาดผลงานของฤดูกาลนี้ครับลงเล่นในลีกของอิรักไปแล้วทั้งหมด 16 นัดยิงไป 6 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์โดยพาทีมต้นสังกัดนั้นครับรั้งอันดับที่ 5 ของตารางล่าสุดเหลือเกมแข่งขันครับอีก1นัดด้วยกันเลยครับก็คือในวันพรุ่งนี้เลยครับก็จะจบฤดูกาลทันทีเลยครับประเด็นข่าวสารที่ 2 ครับโอ้โหแฟนบอลเมืองทองเห็นใส่ชุดทีไรครับ ชื่นใจกันทุกทีเลยครับแฟนบอลเมืองทองส่วนใหญ่ครับไปถามมาครับขออยากได้คนนี้เข้ามาร่วมทีมเลยครับโดยทางฝั่งของจิรวัฒน์วังทพันธ์เลยครับผู้รักษาประตูของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดได้โพสต์สตอรี่เลยครับในขณะที่ตนเองนั้นครับกำลังที่จะเข้ายิมพร้อมกับได้ใส่เสื้อซ้อมของเมืองทองอีกด้วยเลยครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของเจ้าพีทหรือจิรวัฒน์นั้นครับตกอยู่ในท่ามกลางกระแสข่าวลือเลยครับว่าจะย้ายทีมหลังต้นสังกัดอย่างขอนแก่นนั้นครับตกชั้นในฤดูกาลนี้ครับจนกระทั่งล่าสุดเลยครับเจ้าตัวก็ได้โพสต์สตอรี่พร้อมกับใส่เสื้อซ้อมของเมืองทองเลยครับจนเป็นที่ฮือฮาของแฟนบอลกิเลนผยองด้วยกันเลยครับและทั้งนี้ครับผมอยากให้แฟนบอลของเมืองทองครับสังเกตโรงฝึกซ้อมหรือโรงยิมไม่ดีครับเพราะที่ผ่านมานั้นครับเหมือนจะเอ๊ะนิดนึงเลยครับว่าเมืองทองเคยไปเข้ายิมที่นี่ด้วยกันเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับผลงานของจิรวัฒน์วังทพันธ์นั้นครับในศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับลงสนามไปทั้งหมด 27 นัดเลยครับหรือคิดเป็นนาทีครับก็คือ 2,430 นาทีเก็บไปถึง 5 คลีนชีตด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารที่3ครับนักเตะยกเลิกสัญญากันไปหลายคนครับก็มาเกิดทางฝั่งของโค้ชกันมั่งเลยครับอย่างโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์เลยครับได้ออกมาโพสต์อำลาการท่าเรือ FC ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังอยู่กับทีมมาเป็นเวลา6 ปีด้วยกันเลยครับโดยซึ่งสำหรับโค้ชโชคนั้นครับในวัย 50 ปีแล้วเลยครับรับช่วงต่อจากโค้ชออนหลังสันเวชโชคตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาคุมทีมลงเล่นรวมทุกรายการครับไปทั้งสิ้น 17 นัดชนะไป 7 เสมอไป 4 แพ้ไป 6 ทีมยิงได้ 28 ครับเสียไปถึง 26 ประตูพาการท่าเรือ FC ครับจบอันดับที่ 5 ของตารางเลยครับในศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับก่อนที่ล่าสุดเลยครับจะออกมาโพสต์อำลาทีมผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวเลยครับซึ่งก็มีเนื้อหาใจความเลยครับว่าขอขอบคุณสโมสรการท่าเรือ FC ขอบคุณคณะผู้บริหารสโมสรโค้ชทีมงานนักฟุตบอลที่เคยร่วมงานตลอดจนกองเชียร์และแฟนคลับทุกท่านโดยสับทางฝั่งของโค้ชโชคนั้นครับเข้ามาคุมทีมการท่าเรือ FC ครั้งแรกเมื่อกลางปี 2019 ตอนปี 2020 พาทีมคว้าแชมป์ช้างเอฟเอคัพ 2019 โดยการชนะราชบุรี 1-0 จากนั้นครับก็ได้ย้ายเข้าไปคุมทีมนครศรีที่อยู่ในอันดับที่ 3 ในณเวลานั้นเลยครับเมื่อปี 2020 ก่อนที่จะกลับเข้าสู่ถิ่นแพสเตเดียมอีกครั้งครับเมื่อตอนปี 2023 ทั้งการเป็นผู้ช่วยโค้ชรักษาการเล่นโค้ชรวมเป็นเวลา 6 ปีที่ทำงานกับการท่าเรือ FC ด้วยกันเลยครับข่าวสารที่ 4 ครับไปขอไปตอนที่ทางฝั่งของแข้งระยองกันหน่อยครับเมื่อมีรายงานออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของสมาคมนั้นครับได้ปรับเงินแข้งหมายเลข 33 เลยครับอย่างกิติพัฒน์กุลภาผู้เล่นของระยอง FC 10,000 บาทด้วยกันเลยครับโดยซึ่งการพิจารณาเหตุการณ์ครับเป็นการไม่ปกติเลยครับของการแข่งขันฟุตบอลในไทยลีกนัดที่ 30 คู่ระหว่างการท่าเรือ FC ที่เปิดบ้านชนะระยองไป 4-1 เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาที่สนามแพทสเตเดียมซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นครับก็เกิดขึ้นหลังจากที่การประชุมผู้จัดการทีมผู้ควบคุมการแข่งขันครับได้ไปตรวจ AD Card พบว่าผู้เล่นหมายเลข 33 ครับอย่างนายกิติพัฒน์กุลภาผู้เล่นของทีมระยอง FC ครับไม่มี AD Card เลยครับมาแสดงสาเหตุครับเกิดจากการได้ทำหายในนัดที่ไปเยือนบุรีรัมย์เลยครับผู้ควบคุมการแข่งขันจึงได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ match center เลยครับก็ได้ส่ง AD Card เข้ามาชั่วคราวมาให้อีกด้วยเลยครับ ซึ่งผลพิจารณาบทลงโทษครับก็ลงออกมาทันทีเลยครับโดยลงโทษผู้เล่นหมายเลข33อย่างนายกิติพัฒน์กุลภาจากทีมระยอง FC ครับไม่พกพา AD Card เข้ามาติดตัวมาแสดงในวันแข่งขันมีความผิดครับตามระเบียบว่าด้วยการลงโทษบทที่3หมวดที่2ข้อที่ 1.2 ปรับเงินจำนวน 10,000 บาทถ้วนด้วยกันเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ